ตอนนี้ครูน้ำก็อยู่ตรงหน้า Flinders Station แต่คุณน้ำอยากให้ดูตึกนี้นะคะ สวยไหม ข้างนอกว่าสวยแล้วข้างในสวยมากกว่านะ นี่คือตัว ด้านหน้าของ Flinders Station เห็นยาวๆนั้นไหมก็คือจุดศูนย์รวมของ station นะคะ แต่ว่าอย่างที่ครูน้ำบอกอะที่ว่า City Loop อะไม่จำเป็นต้องมาขึ้นตรงนี้ก็ได้ ขึ้นไอ้ตรงที่วงกลม เพราะว่ามันก็เป็นจุดศูนย์รวมของทุกที่อย่างที่ครูน้ำบอกเลยเนาะ จะพาทุกคนไป ขึ้นรถไฟนะคะ ก็คือครูน้ำจะสอนตั้งแต่วิธีการซื้อบัตร myki นะคะ บัตร myki ก็คือก็เหมือนเป็นบัตรที่เราจะต้องตืดเข้าตืดออกนั่นเองก็คือเป็นบัตร myki นะคะครูน้ำก็จะพาเข้าไปซื้อบัตร myki มันก็จะไปซื้อได้ตั้งแต่ที่หน้าเคาน์เตอร์ หรือว่าเราจะซื้อเองด้วยตู้อัตโนมัติครูน้ำจะสอนทั้งสองวิธีนะคะครูน้ำจะพาไปที่ station นะคะ station วันนี้จะเป็น station Flinders เป็น station ศูนย์หลักนะคะครูน้ำจะสอนอย่างละเอียดยิบเลยนะคะ ก็ตามครูน้ำมากันได้เลยนะคะ เด็กๆครูน้ำก็จะพาเดินข้ามไปซื้อ บัตร myki นะเด็กๆ กล้องอาจจะสั่นหน่อยนึงนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ พอเข้ามาถึงในตัวจุด Flinders Street นะคะ ฮะตรงนี้ก็จะเป็น customer service เราสามารถเดินตรงไปหาเจ้าหน้าที่ แล้วก็บอกเจ้าหน้าที่ว่า Excuse me, I would like to buy the Myki card ก็คือขอ ซื้อ Myki card หนึ่งใบ น่าจะ6ดอลนะคะ จากนั้นเขาก็ถามว่า you ต้องการจะ top up money ด้วยไหม คือจะเติมตังไปเลยไหมอย่างเงี้ย แล้วแต่เด็กๆนะ ถ้าเกิดเพื่อความสะดวกก็เติมไปเลยนะ ก็จะประมาณแล้วแต่ 10 ดอล5ดอล20 ดอลก็แล้วแต่เรา นี่ค่ะ ก็จะสะดวก คุยกับเจ้าหน้าที่โดยตรงเลย แล้วก็ถ้าเกิดอีกทางหนึ่งถ้าไม่อยากคุยกับเจ้าหน้าที่ เราก็มาที่ตู้ machine ซึ่งมาที่ตู้ machine ก็มีประมาณหน้าตาประมาณนี้ทำให้ดูตั้งแต่ตอนขั้นตอนซื้อบัตรเลยนะ ก็ตั้งแต่ซื้อบัตรนะคะ ก็ถ้าเกิดเราไม่ไปซื้อหน้าเคาน์เตอร์เราก็ซื้อเองได้ เราเจอตู้นี้ที่ไหน station ไหนเราก็ซื้อได้นะคะ ก่อนอื่นก็คือกด choice ที่ 4 buy myki จากนั้นเราก็เอาแบบเติมตังค์ มันก็ประมาณ6ดอลเห็นไหม6ดอลอูน้ำก็มีเหรียญ หยอดเลยแล้วกัน แล้วก็กดโอเค เอาเขาถามว่าเอา receipt ไหมครูน้ำไม่เอานะ แต่หากใครที่เติมตังค์เยอะๆ50หรือว่าทำเป็นรายเดือน แนะนำให้เอานะคะ แต่ครูน้ำไม่เอา ช่วยโลกประหยัดประหยัดกระดาษ นี่แล้วมันก็จะมาหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่คือการซื้อด้วยตัวเองนะคะ ผ่านตู้ เมื่อกี้เรากดซื้อบัตรอันที่ 4 อันนี้ครูมาเติมตังเลย Top up money วางบัตรตรงนี้ พอวางปุ๊บมันก็จะบอกเงินปกติของเราตอนนี้มีดอล20 เซนต์ครูน้ำก็จะเติมไปเพิ่ม กดใส่ที่เดิม ใช้บัตรก็ได้นะ จ่ายผ่านบัตรก็ได้ หรือจ่ายผ่านแบงก์ก็จะมีตั้งแต่50 20 50ครูน้ำจ่ายผ่านเหรียญเติมก่อนครูน้ำเติมไป 4.5 ก็ตอบโอเค แล้วมันจะถามอีกครูน้ำไม่เอาเพราะว่าครูน้ำเติมน้อย เติมให้ดูเฉยๆครูน้ำก็ตอบ no ไม่เอา แต่ถ้าเกิด ครูน้ำเคยพลาดนะคะ ตอนที่เคยเติมเยอะๆแล้วไม่เอาใบอันเนี้ยแล้วทีนี้ตู้มันกินเงินครูน้ำไปครูน้ำก็เลยต้องวิ่งไปให้เขาช่วยเหลือสุดท้ายก็ครูน้ำก็ไม่ได้คืน <laughs> ก็เลยแนะนำให้มีใบดีกว่าอะไรอย่างนี้ก็บอกว่าเรามียอดเงินคงเหลือในบัตรเท่านี้ เติมวันไหนอะไรยังไงประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็อย่าลืมมาออกด้วยนะ นี่ ก็จะได้มาแล้ว card หนึ่ง ใหม่ เขาก็จะสอนวิธีการลงทะเบียนด้วย เพื่อเวลา หายอะไรเงี้ย ทุกคนจะงงใช่ไหมถ้าทุกคนตอนแรกๆครูน้ำมาครูน้ำก็งงนะ เวลาครูน้ำเห็นพวกกราฟต่างๆ รถไฟอะไรอย่างเงี้ยว่าทำไมมันดูเยอะมันดูวุ่นวายจัง จริง ๆ มันง่ายมากเลยนะ มันก็แค่เป็นสีๆไง สมมุติครูน้ำทำงานนี่ไงที่ครูน้ำบอก นี่คือในเมืองในเมืองจะเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นะ ซึ่งในเมืองเนี้ยเป็นจุดที่ Flinders Street ตอนนี้ครูน้ำอยู่ Flinders Street เป็นจุดที่ถ้าวน City Loop อ่ะ ก็ถือว่าปกติเด็กที่พักในเมืองวงกลมเนี่ย ลงตรงไหนก็ได้ เพราะว่าพอลงปุ๊บก็จะมี tram ฟรีต่อไปถึงบ้านถูกไหม แต่คนที่เดินนอกเมืองยังไงก็ต้องมาอยู่ตรงศูนย์รวมเพื่อที่จะไปเส้นสีแดง ไปเส้นสีน้ำเงิน ไปเส้นสีฟ้า ไปเส้นสีเขียว เส้นสีชมพู ครูน้ำอ่ะทำงานทุกวันสุดสาย สุดสายทะเลเนี่ยครูน้ำก็จะต้องขึ้นที่ Flinders หรือว่าครูน้ำขึ้นตรงไหนก็ได้ มันดูผ่านแอปได้หมด แต่คือเส้นสีชมพูครูน้ำก็คือสุดสายคือ Sandringham เห็นไหม เส้น Flinders ครูน้ำต้องไปเส้นนี้สีชมพู มันก็จะเขียนในแอปพลิเคชันว่าครูน้ำต้องไปแพลตฟอร์มที่เท่าไหร่ ส่วนใหญ่มันจะอยู่แพลตฟอร์มที่ 13 นะคะ เห็นไหมเขาก็จะอธิบายให้หมดเลย ก็สมมติอีกอันหนึ่งครูน้ำทำอีกที่หนึ่งถ้าเป็นครูน้ำทำในเส้นของเส้นสีฟ้าเห็นไหมครูน้ำมาจาก Flagstaff บ้านครูน้ำอยู่ตรงนี้เนาะครูน้ำขึ้นรถไฟตรงไหนก็ได้สะดวก หน้าบ้านครูครูลงมาถึงรถไฟครูก็มาวนมาถึงมันผ่านอยู่แล้วเส้นสีฟ้ามันวน City Loop เห็นไหมครูน้ำก็ลง Oakleigh Station ตรงนี้ ซึ่งดูอย่างเงี้ย ตอนแรกครูน้ำก็คิดว่ามันยากมันงง แต่เดี๋ยวครูน้ำสอนผ่านอันนี้ดีกว่า แอปพลิเคชันดีกว่า เนาะ